เมื่อปลายเดือน ตุลาคมนะครับเราก็มีโอกาสได้ไป เดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ถือโอกาส กราบนมัสการ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ ได้รับการ กล่าวขานว่าเป็นพุทธรูปที่สวยที่สุด ในประเทศไทยนะครับมี ประวัติมายาวนาน หลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปในอุโบสถนะเพื่อ กราบนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ผู้คนก็ค่อนข้างบางตานะฮะเพราะว่าเพิ่งจะปลดล็อกจากโควิด ในช่วงแรกๆนะผู้คนก็คง ยังจะมาน้อยกันอยู่แล้วก็ จะต้องมี social distancing นะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับนะ เราก็ไหว้ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับก็ได้บุญทำบุญสบายใจนะได้ชม ความงามของ องค์หลวงพ่อท่านนะแล้วก็ได้มีโอกาส ถวายบังคมนะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะพระนเรศแล้วก็ พระเอกาทศรส นะฮะแล้วก็ร.5นะฮะ พระแล้วก็พระพี่นางของ สมเด็จพระนเรศวรนะฮะพอเราไหว้เสร็จเราก็ มาเดินรอบๆอุโบสถนะฮะ ก็จะมีพระพุทธรูปวางเรียงรายนะครับก็ดูแล้ว สงบเงียบนะฮะ สบายใจนะฮะได้รับพลังของพระพุทธนะฮะจิตใจก็สบายนะฮะเดินไปก็กำหนดลมหายใจไปด้วย ทำสมาธิไปด้วยนะครับ นานๆจะได้มีโอกาสมา พิษณุโลกสักทีนะฮะ คือสาเหตุที่เรามาพิษณุโลกก็เพราะว่าปลายทางของเราคือจังหวัดสุโขทัยนะครับแต่ว่าเราก่อนที่จะไปสุโขทัยก็ แวะมานอนที่พิษณุโลกสักคืนหนึ่งนะฮะก็เป็นโอกาสที่เรา จะมาได้กราบ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับอันนี้ก็เป็นประวัตินะของ พระพุทธชินราชนะครับก็ หลายร้อยปีเลยนะฮะ ในตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามัวแต่ชื่นชมความงามนะ ที่เห็นด้านหลังก็เป็นพระปรางนะครับใน ที่อยู่หลังอุโบสถของ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับนะ สบายใจมากนะครับการได้มา ในวัดในวาได้มาชมพระพุทธรูปที่สวยงามนะหลังจากที่เรากราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วเราก็ถือโอกาสมา ปล่อยปลานะที่ริมแม่น้ำนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่น้ำ น่านหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมต้องขออภัย <laughs> จำชื่อแม่น้ำไม่ได้แต่ว่าเป็น แม่น้ำที่ผ่ากลางเมือง พิษณุโลกเลย จึงทำให้เรียกเมืองสองแควนะฮะอันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟังนะนี่ก็ คุณภรรยาผมก็ ปล่อยปลานะฮะ นี่ก็คือท่านที่ใส่เสื้อสีส้มลายสีดำก็คือเป็นคุณพ่อตาของผมนั่นเองนะครับ ก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาใน บริเวณวัดนะครับ เพื่อที่จะไปชมพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นพระพุทธรูป ปางยืนนะที่สวยงามมากนะนี่ก็คงเป็น โบราณสถานเป็นโบสถ์อุโบสถเก่านะฮะ ซึ่งมีมาตั้งแต่น่าจะสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็พุทธรูปก็ได้รับการบูรณะนะยังดูใหม่แต่ว่า ก็เป็นองค์ยืนองค์ใหญ่ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เราก็ถือโอกาสมา ชมบารมีชมพลังของท่านนะครับนะฮะ นี่ก็คือ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของวัดเลยของวัด น่าจะพระศรีมหาธาตุนะครับที่มี หลวงพ่อพระพุทธชินราชอยู่นะครับ เป็นไฮไลท์ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 จุดก็คือที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือพระพุทธรูปปางยืนนะครับแล้วก็องค์พระปางแล้วก็องค์ หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่เรา เข้าไปดูกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาติดตามกันต่อนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ